มาอ่อมเครื่องในบ้านออเจาะกันจ้า ได้เครื่องในไก่บ้าน แยกขาไก่บ้านให้สามตัวสี่ตัว เครื่องในแยกต่างหาก เอามาให้น้อง ก็เลยคิดว่ามื้อนี้เอามาอ่อมจ้า ตำข่าตะไคร้ หอมแดง พริกแห้ง เรียบร้อยจ้า บ่ใส่ผักหลายเด้อจ้าเด้อ ใส่ผักอีตู่ ต้นหอมแหน่ ผักชีลาว ผักกวางตุ้ง อย่างละนิดอย่างละหน่อย ไปจ้า ไปลงมือทำกันเลย อ่อมเครื่องในไก่ออเจาะหน่อยๆ เนาะจ้ะเนาะ ลงมือทำกันเลยจ้ะ ใส่เครื่องที่เฮาตำไว้ ไปคั่วให้มันหอมก่อนนะจ๊ะเนาะ คั่วให้มันหอมจักหน่อย คั่วไปก่อนนะจ๊ะเนาะ ให้มันหอม เร่งไฟจักหน่อย เครื่องหอมหอม หอมแล้วใส่เครื่องใน มีกึ๋น มีหัวใจ มีตับด้วยจ้ะเด้อ ลงไป หยอดน้ำนำจักหน่อย โอ้ ว่ามันสิเฮ็ดออเจาะหลายเติบตัวนี้ คั่ว คั่วจนสุกเลยจ้ะเด้อ หอมฉุน หอมฉุยไป ขอโทษขออภัย ขอคั่วไก่ให้มันสุกก่อนนะจ๊ะ เริ่มสำลักแล้วจ้า แซ่บแน่นอน ถ้าได้สำลักจ้า ขาดบ่ได้คือข้าวคั่วจ้า ลงไป เกลือนิดหน่อย ชูรสนิดหน่อย น้ำปลานิดหน่อยนะจ๊ะ อ่อม ขาดบ่ได้ก็คือปลาร้าเนาะจ๊ะเนาะ เอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งหนักเค็ม คนให้เข้ากันเนาะจ๊ะเนาะ อ่อม หอมข้าวคั่วจ้ะ ไอขึ้นห่วยๆ ขอโทษขออภัย ให้เพิ่นเข้ากันเนาะจ๊ะเนาะ เติมน้ำลงไป ให้มันเดือดอีกหน่อยนะจ๊ะ ให้มันสุกดีๆ เข้าเครื่องดีๆ แล้วเรามาใส่ผักกันจ้า คั่วลวกสุกแล้วจ้ะ ใส่ใบมะกรูดไปนำหน่อยหนึ่ง ใส่อันนี้ก่อน ผักกวางตุ้ง ลงไป โอ้ย ใส่พร้อมกันเลยเนาะจ้ะเนาะ ผักเนาะ ผักชีต้นหอม ผักกวางตุ้ง ลงไป คนๆ อั่วรั่วเด้อจ้ะเด้อ ใส่น้ำหลายเด้อจ้า อ่อมไก่ หอม หอมผักชีลาว หอมผักอีตู่จ้ะ หอมใส่กัน รัตตี้บ่ใส่น้ำหลาย รัตตี้เฮ็ดอั่วรั่วกินกับ คุยกินกับข้าวเด้อจ้ะเด้อ อ่อมเครื่องในไก่บ้าน ผักยุบกะสุก เป็นอันว่าสุกเด้อจ้ะเด้อ โอ้ย หอมเหี่ยหอมแฮง โอเคจ้า ไปตักเสิร์ฟกันเลยจ้า ฟดแล้ว หอมแล้ว ผักกะยุบแล้ว อ่อมไก่บ้านรัตตี้ ไปจ้า ปิดไฟ ใส่ก้อน ตักเสิร์ฟ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ได้เลย เสร็จแล้วจ้า อ่อมไก่บ้านรัตตี้ บ่แม่นอ่อมไก่บ้าน อ่อมเครื่องในไก่บ้านรัตตี้ เสร็จสรรพเรียบร้อย ข้าวเหนียวกะนึ่งแล้ว เสร็จใหม่ๆ ฮ้อนๆ ไปกินกันเลยจ้า ขอบคุณนะคะ วิธีทำแกงอ่อมไก่บ้านก็เสร็จแล้ว ขอบคุณสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะจ๊ะ ถ้าชื่นชอบก็ฝากเป็นกำลังใจให้รัตตี้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน ติ๊งติ๊ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย ไปกินนำกัน อ่อมเครื่องในไก่บ้านเสร็จแล้ว ไปจ้า